คิดใหม่ทำใหม่ มันจะได้รับความเห็นชอบจากเทวดาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่าปกติ แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมื่น เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์แอนค่ะ ชี้ดวงชาวราศีมิถุน ดาวเกตุเล็งดาวมฤตยู
มูเรื่องใหม่ๆก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
มูเรื่องใหม่ๆ สนใจตรวจดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์แอนอาจารย์หมื่นอาจารย์ศรีสามารถทักมาสอบถามคิวกับแอดมินได้นะคะ ตาม ID Line ด้านล่างค่ะ
การทำนายของเรานะครับจะส่งผลไปจนถึงช่วงต้นเดือนธันวา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถดูยาวๆเดือนพฤศจิกาทั้งเดือนนะครับ ดาวเกตเล็งดาวมฤตยูเนี่ยดาวมฤตยูณขณะนี้สถิตในราศีพฤษภแล้วก็ดาวเกตเนี่ย สถิตในราศีพิจิก ก็คือดาวมฤตยูเนี่ยสถิตในราศีวินาศของชาวราศีมิถุน
อืม
ดาวเกตอยู่ในมุมอรินะครับซึ่งเราให้แคปชั่นว่ามูเรื่องใหม่ๆนะครับใหม่ๆก็คือเรือนอรินั่นแหละการเริ่มต้นการบู๊การลุยการคิดอะไรใหม่ๆการคิดใหม่ทำใหม่มันจะได้รับความเห็นชอบจากเทวดาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่าปกติ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนที่ต้องการปฏิวัติตัวเองต้องการเปลี่ยนแปลงมุมใดมุมหนึ่งของชีวิตต้องการปฏิวัติรูปแบบการใช้ชีวิตรูปแบบการทำงานด้านใดด้านหนึ่งก็ตามถ้าคิดอยู่แล้วเปลี่ยนได้เลยในช่วงนี้
อืม
คิดแล้วทำได้เลยนะครับท่านจะได้รับฉันทามติหรือความเห็นชอบใดๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งที่ท่านไปมูใดๆก็ตามเนี่ย
อืม
มันจะเห็นผลได้ชัดเจนสิ่งแรกเลยเนี่ยอยากให้ชาวราศีมิถุนมองในเรื่องของความปุบปับฉับพลันต่างๆการคิดการตัดสินใจอยากทำทำเลยอยากเปลี่ยนเปลี่ยนเลยอยากบู๊บู๊เลยอยากลุยลุยเลยนะครับความปุบปับฉับพลันจะนำมาซึ่งความสำเร็จแบบง่ายๆนะครับอย่างที่สองก็คือการริเริ่มต้นใหม่การทำอะไรใหม่ๆ การคิดใหม่ทำใหม่ต่างๆชาวราศีมิถุนเนี่ยในช่วงนี้ถือว่า ผลมันจะค่อนข้างชัดเจน ชาวราศีมิถุนบางท่านอาจจะเปลี่ยนแล้วไม่ได้ผลก็ได้แต่ อย่างน้อยๆมันเกิดการเปลี่ยนแปลงตามดวงนะครับ
อืม
มันจะนำพาไปสู่ความสำเร็จหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในอีกอนาคตในอีก step หนึ่งก็ได้อย่างน้อยๆการที่เราลุกขึ้นมาแล้ว ไม่เอาเว้ยอยากจะเปลี่ยนอยากจะลองอะไรใหม่ๆมันทำให้คนรอบตัวนะเห็นว่าชาวราศีมิถุนนะมีความกล้ามีความอยากมีความอยากลองมีความอยากรู้มีความอยากเรียนรู้
อืม
มันจะเกิดการสนับสนุนได้อย่างเร็วก็คือเราคิดเราทำแล้วมีคนสนับสนุนเลยอย่างช้าทำไปสักระยะหนึ่งแล้วคนสนับสนุนจะตามมาจะช้าจะเร็วมีแน่นอนนะครับ ในอีกมุมหนึ่งของชาวราศีมิถุนที่ต้องระมัดระวัง มีเรื่องดีก็ต้องมีเรื่องระวังนะครับ ชาวราศีมิถุนบางครั้งก็กล้าบ้าบิ่นจนเกินเบอร์
อืม
นะครับคำว่ากล้าเปลี่ยนในที่นี้ไม่ได้หมายรวมถึงการเปลี่ยนในเรื่องของตัวบุคคล มันเปลี่ยนที่ตัวชาวราศีมิถุนเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ชาวราศีมิถุนตัดสินใจเปลี่ยนในเรื่องของตัวบุคคลโดยเฉพาะบุคคลรอบตัว
อืม
ยกให้เห็นตัวอย่างนะครับ มีเพื่อนร่วมงานชาวราศีมิถุนบอกว่าจะเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้เข้ากับเพื่อนร่วมงานอันนี้โดดเด่นทันทีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ชาวราศีมิถุนบอกอยากเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานเพื่อให้ภาพรวมงานมันดีขึ้นอันนี้คือปัญหาทันที
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวราศีมิถุนควรทำคือ 1 พิจารณาจากตัวเองแล้วปรับตัวเองเข้าหาสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับ
อืม
แต่การปรับนั้น ปรับด้วยตัวเองปรับที่ตัวเราเองจะเกิดผลดีมากกว่านะครับคราวนี้มาดูไพ่ของน้องแอนนะครับจะบอกอะไรกับชาวราศีมิถุนในช่วงที่ดาวเกตเล็งดาวมฤตยูครับ
ช่วงดาวเกตเล็งดาวมฤตยูหรือว่าในช่วงเดือนตุลาคมจนถึงธันวาคมนี้นะคะ ชาวราศีมิถุน อิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ชาวราศีมิถุนเป็นอย่างไรบ้าง การที่ได้รับคำสั่งสอนได้รับคำแนะนำหรือว่าการที่เราได้เรียนรู้ค่ะ แต่ว่าในสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยมีเกณฑ์ได้ไปเรียนรู้อะไรเก่าๆ สมมติว่าไปรื้อฟื้นความรู้เดิมๆหรือว่าไปเรียนแบบเกี่ยวกับอนุรักษ์นิยมเรื่องโบราณแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ชาวราศีมิถุนในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่เป็นช่วงที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นช่วงที่เข้าหาผู้อื่น เป็นช่วงที่รับฟังผู้อื่นมากขึ้น แล้วก็ในด้านของมูเตลูเป็นช่วงที่ครูบาอาจารย์ประสิทธิ หรือว่าจะมีความรู้หลักความรู้อะไรที่เข้ามา แต่เป็นความรู้เก่าอะที่แบบ คุณรู้เรื่องนี้ไว้ก็ดี ไม่ใช่ความรู้อะไรที่แบบจะต้องเป็นความรู้ในอนาคต หรือเรื่องที่เป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว แต่คุณได้ทบทวนค่ะ เรื่องที่ดีที่ชาวราศีมิถุนจะได้เจอตอนช่วงที่ดาวเกตเล็งดาวมฤตยูคือเรื่องอะไรคะ ไพ่บอกว่า ในช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีมิถุน จริงๆอันก็ต้องบอกนะว่าไพ่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่1เรื่องที่ดีนะ เรื่องที่ดีคือคุณได้เจอเพื่อนที่ถูกคอ ถูกคอ ถูกอก ถูกใจ สไตล์เดียวกัน ถ้าสมมติว่าในกรณีที่คุณเป็นคนขี้ค้าน คุณจะได้เจอคนที่แบบว่าเขามีเหตุและผลอะไรมาตอบสนองความขี้ค้านของเราเนี่ยให้มันไปในทิศทางเดียวกันแบบเอ้ยมึงไม่ต้องไปทำอันนี้มากหรอก เรื่องนี้ทำแค่นี้ก็พอ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนลักษณะแบบนี้ หรือว่า มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่แบบชักจูงคุณน่ะไปในทางที่คุณจริงๆแล้วคุณก็ชอบเรื่องแบบเนี้ย แต่ว่าไม่ได้มีใครมาชักจูงชักพาชักนำ แต่จังหวะนี้คือมีคนชักจูงชักพาแล้วคุณก็ถูกอกถูกใจด้วย ไพ่บอกว่าการถูกอกถูกใจใครในช่วงนี้ต้องระมัดระวังค่ะ เรื่องที่ดีคือคุณจะได้เจอความชัดเจนว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้จริงๆ หรือว่า คนคนนี้คนกลุ่มนี้จริงๆพาคุณไปเสียหายอ่ะไม่ได้พาคุณไปดีเท่าไหร่ไพ่บอกว่าในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณต้องยึดถือความถูกต้องค่ะทำอะไรให้ทำบนความชัดเจนทำอะไรให้อยู่ในขอบเขตของกฎหมายขอบเขตของความถูกต้องถ้าคิดอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ก้าวหน้าแน่วแน่คิดไว้แล้วว่าอยากจะทำเรื่องอะไรอย่าเพิ่งเป๋ไปกับเพื่อนเรื่องนั้นแหละถ้าคุณคิดแล้วมันรอบคอบดีแล้วมันถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่เพื่อนจะพาเสียหายคนที่จะร่วมหุ้นร่วมลงทุนของคุณจะพาคุณเสียหายสุดท้ายมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากันเรื่องปากเสียงมีปัญหากันเรื่องทะเลาะวิวาทเพราะว่าตอนตัดสินใจอ่ะเป็นการตัดสินใจเพราะความถูกใจ
อืมครับ
ถูกใจถูกคอแต่จริงๆแล้วมันเหมือนเป็นการแบบ เขาเอาใจเราอ่ะเพื่อให้เราร่วมกันกับเขาค่ะ ข้อดีคือคุณจะได้เห็นความชัดเจนในช่วงนี้ส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังเลยของชาวราศีมิถุนในช่วงที่ดาวเกตุเล็งดาวมฤตยู เรื่องที่ต้องระมัดระวังเรื่องที่ต้องระมัดระวังค่ะระมัดระวังความเสียหายที่เกิดจากการทำงานนะคะความเสียหายนี้มันไม่ได้เป็นเสียหายเพราะตัวเราเองแต่มันเป็นเสียหายเพราะคำพูดคนอื่นหรือระมัดระวังอารมณ์ในตอนนี้อารมณ์ในตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณเองได้ยินอะไรที่ไม่ค่อยสบายหูเท่าไหร่แล้วคุณรู้สึกหงุดหงิดใจรู้สึกเครียดไปด้วยกังวลไปด้วยหรือภาษาตอนนี้เขาก็บอกว่าแพนิคไปด้วยเลยไอสิ่งที่คนอื่นพูดมันเหมือนมันเข้าหูเราเยอะค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้นะคะเรื่องที่ต้องระมัดระวังถ้ารู้ว่าอะไรที่มันไม่ดีต่อตัวคุณไม่ดีต่อสุขภาพคุณไม่ดีต่อการทำงานของคุณไพ่บอกว่าให้ปฏิเสธได้เลยรู้แล้วต้องปฏิเสธถ้าไม่ปฏิเสธเกิดปัญหาแน่นอนไพ่บอกว่าชาวราศีมิถุนในช่วงนี้เซนส์ที่คุณจะมีก็คือเซนส์ที่รู้ว่าอะไรเหมาะกับตัวเองอะไรที่ตัวเองทำแล้วดูดีมีสง่าราศีหรือว่างานนี้ทำแล้วดีแน่นอนหรือว่าคนคนนี้เป็นคนดีแน่นอนแต่คนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณเสียหายตอนนี้ชาวราศีมิถุนมีเซนส์ที่จะรู้ค่ะรู้คน
ในมุมของการเรียนรู้นะครับ ชาวราศีมิถุนในห้วงเวลานี้เรียนรู้อะไรก็รู้เรื่องเรียนรู้อะไรก็คล่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้กับ สิ่งเก่าๆเพื่อมาเสริมทักษะเสริมเทคนิคเสริมความรู้ของเราเพื่อประดับบารมีเราอย่างน้อยนะครับหรือสิ่งใหม่ๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ที่ชาวราศีมิถุนไม่ได้มีความรู้เลยจะมาเสริมเขี้ยวเล็บเสริมสิ่งเก่าที่ชาวราศีมิถุนมีการไปเพิ่มเติมไปรื้อฟื้นสิ่งเก่าๆที่เรามีท้ายที่สุดแล้ว2อย่างนี้จะมารวมกันแล้วชาวราศีมิถุนจะได้ใช้ในเวลาอันรวดเร็วนะครับ มาถึงในเรื่องของการมูบ้างนะครับจะแนะนำชาวราศีมิถุนมูกับสัตว์กึ่งเทพต่างๆหรือว่าสัตว์พาหนะขององค์เทพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพญาครุฑพญานาคหรือว่าสัตว์ใดๆก็ตามที่เป็นกึ่งเทพหรือที่ชาวบ้านทั่วไปเขากราบไหว้บูชาชาวราศีมิถุนสามารถไหว้กราบแล้วก็ขอพรได้ส่วนขอพรเรื่องอะไรเดี๋ยวไพ่น้องแอนบอกนะครับ
ช่วงนี้ค่ะชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนไพ่บอกว่าให้ขอพรเรื่องของการปรับตัวค่ะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่ชาวราศีมิถุนจะได้รับผิดชอบงานหรือว่าได้รับผิดชอบคนอย่างแบบรวดเร็ว
ครับ
ขอให้คุณเนี่ยปรับตัวได้แล้วก็ให้ความรับผิดชอบเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการเงินค่ะ การเงินในตอนนี้ชาวราศีมิถุนขอพร อุปสรรคปัญหาเพราะว่าชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินให้กับสิ่งของเสียหาย รถยนต์เสียหายอะไรแบบนี้ ตอนนี้ไปขอพรให้การเงินทุกอย่างคุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีได้เลย แล้วก็เรื่องของความรักค่ะ ใครที่กำลังที่ไม่มีสมาธิหรือว่าไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนเรื่องของความรักที่เข้ามานะคะ ตอนนี้ก็ไปขอพรให้ตนเองมีสมาธิแล้วก็จดจ่อกับเรื่องครอบครัวมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ
ครับ เรามีน้ำหอมวายโยธาตุสำหรับคนธาตุลมนะครับชาวราศีมิถุนเหมาะที่จะมีไว้นะครับส่วนการมูกับน้ำหอมหรือว่าการใช้น้ำหอมมงคลนะครับ ที่จะเข้ากันกับชาวราศีมิถุนในห้วงที่ดาวเกตเล็งดาวมฤตยูนะครับ น้ำหอมกลิ่นราชาวดีนะครับ เป็นกลิ่นที่เหมาะที่จะใช้ในการลุยการบู๊เสริมสร้างกำลังใจเป็นอย่างมากนะครับชาวราศีมิถุนเมื่อใช้น้ำหอมกลิ่นราชาวดีแล้วเนี่ยจะมีกำลังใจมีความฮึกเหิมมีความกล้านะครับความรู้สึกที่อยากจะลุยอยากจะบู๊อยากจะเข้าไปเคลียร์อยากจะเข้าไปเจรจาอยากจะเข้าไปจัดการนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อใช้น้ำหอมกลิ่นนี้แล้วคุยกับใครอีกฝั่งหนึ่งก็จะซอฟต์ลงได้เหมือนกัน
และสำหรับชาวราศีมิถุนที่มาดูคลิปนี้นะคะ แอนเปิดไพ่ให้1ใบค่ะ การใช้น้ำหอมราชาวดีของชาวราศีมิถุนค่ะ พลังงานของไพ่บอกว่าจะทำให้คุณเนี่ยมีสติ มีความคิดหรือว่ามีสมาธิมากยิ่งขึ้น จะช่วยทำให้ชาวราศีมิถุนมีพลังทางด้านความคิดค่ะ
ขออวยพรให้กับชาวราศีมิถุนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะคิดอะไรจะทำอะไรจะเริ่มต้นกับอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ขอให้ชาวราศีมิถุนที่มาดูคลิปนี้นะคะ มูเรื่องไหนให้เรื่องนั้นสมหวังดังใจสมปรารถนาค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ